ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจอาวุธนะครับของ ก่อนเข้าไปในงานนะครับว่ามีใครพกอาวุธพกระเบิด มาหรือเปล่า ใครจะมาสังหารประธานาธิบดีหรือเปล่านะครับ ขอรูปถ่ายรูปหน่อยท่านผู้นำเจ๊ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับว่าวันนี้ผมก็จะมา รีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับหรืองานประชุมประธานาธิบดีนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็โอเคนะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมก็ mod นี้ก็จะเป็น mod งานประชุมประธานาธิบดีนะครับมาก็ จะอยู่อีกเมืองหนึ่งนะครับผมก็แนะนำก่อนเลยว่าให้กดเปิดสูตรแล้วก็ใส่สูตรล็อกดาวน์นะครับ นี่ครับ อันที่2นะครับ กดไปเลยครับ โอเคนะ จากนั้นให้เรากดไปที่แผนที่นะเราจะไปดู location ของท่านผู้นำกันนะครับ <laughs> ก็เขาจะประชุมกันอยู่บริเวณตรงนี้ผม มาจุดสีแดงไว้กระพริบกระพริบนะครับ เขาจะประชุมกันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ประชุมกันที่สนามบินเมืองที่2นะ ก็ เวลาไปก็อย่าลืมล็อกดาวน์กันนะครับพอล็อกเสร็จก็ให้เรากดเปิดคีโอมาเราก็เลือกไปที่ teleport นี่ครับผมก็ว้ามาตรง ที่ การประชุมนะครับก็จะเป็นแบบ ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ ขั้นสุดนะครับ โดยมีทหาร ถืออะไรอะบั๊กหรือเปล่า <laughs> ทหารแม่งบั๊กว่ะ ถืออะไรกันเนี่ย ทหารบั๊กครับ นี่ครับก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดตรวจอาวุธนะครับของ ก่อนเข้าไปในงานนะครับว่ามีใครพกอาวุธพกระเบิด มาหรือเปล่า ใครจะมาสังหารประธานาธิบดีหรือเปล่านะครับ ก็เดินขึ้นไป นี่ครับ ในนี้ก็จะเป็นทั้ง แขกแล้วก็นักข่าวนะครับมาสัมภาษณ์ ขอรูปถ่ายรูปหน่อยท่านผู้นำเจ๊ นี่จะเป็นบริการนะครับ อุ้ยมีเกาะอยู่ข้างหลังด้วย บริการใส่แว่นดำนะครับตามสไตล์บริการ คือตอนผมลงครั้งแรกนี่มันก็ ไม่บั๊กอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าทหารกับตำรวจมันบั๊ก เรื่องปืน M16 นะ <coughs> ลองลงไปดูนะครับ อาจจะไม่บั๊กก็ได้ อันนี้ผมลงซ้ำ มันอาจจะบั๊กอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ด้านบนก็จะมีธง สหรัฐอเมริกาด้วยนะ กล้องวงจรปิด อ้าวต่อยไม่ได้นะครับ เป็นแค่ฉาก บางคนก็ต่อยได้นะ รู้สึกว่า เนี่ย อ้าว เลือดออก <coughs> เขาจะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับ Mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับเอา เฮ้ย ก่อนแล้วเราไปดูวิธีการลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod งานประชุมท่านผู้นำกันเลยนะครับผมก็ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไป ดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชม เตรียมแอปแตกไฟล์ไว้นะครับผมแอปแตกไฟล์นี้ใครจะใช้เป็นแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็ จะใช้เป็นแอปZArchiver นะผมแต่เกิดใครงงก็ใช้แอปนี้ตามผมก็ได้นะ แอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมนะครับผมก็โอเคนะพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็เข้าที่แอปแตกไฟล์ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งเป็นลิงก์MediaFire เวลาเราดาวน์โหลดจากผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับ mod งานประชุมท่านผู้นำนะผมครับตอนแรกก็ให้กดแตกไฟล์ไปที่ไฟล์ mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ พอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่2นะครับ extract here แล้วก็รอแตกไฟล์สักครู่นะครับผม พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้กับแฟ้ม mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับผม ก็กดเข้าไปที่แฟ้มเราก็จะเจออยู่ทั้งหมด2แฟ้มกับอีก1ไฟล์นะ ก็จะเป็นแฟ้ม com.rockstar game gta sa นะครับเป็นแฟ้มเป็นไฟล์ hero นะข้างในเป็นไฟล์ hero ก็กดย้อนกลับมา แล้วก็เป็นอีกแฟ้มหนึ่งคือแฟ้ม GTA img2 ครับผมก็เป็นไฟล์ dmf นะ ส่วน ไฟล์สุดท้ายที่เป็น location นี่ก็คือ location ที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งของประธานาธิบดีที่จัดประชุมกันครับก็จะอยู่ตรงสนามบินอีกเมืองหนึ่งนะ อยู่ตรงสนามบินอีกเมืองหนึ่งนะครับโอเค ก็กดย้อนกลับมา ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม com.rockstargamegtasa นะครับผม พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ 5 นะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์ของเรานะครับ กดอีกจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว รอสักครู่นะครับ ก็โอเคนะผมจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com.rockstargamegtasa นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์ ก็บางคนก็อาจจะไม่งงนะครับว่าผมเข้ามาทำไมก็คือไฟล์ mod นี้ก็จะต้องลงไฟล์ DFF นะครับก็ จะอธิบายกันทุกคลิปนะครับว่า <coughs> ตั้งแต่มือถือ Android 11 ขึ้นไปนะครับผมไอแอป GTA Img2 อ่ะมันไม่รองรับมือถือ Android 11 ขึ้นไปนะก็คือว่ามันไม่อ่านแฟ้มข้อมูล Data นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแอปนั้นมันไม่ได้พัฒนาตามเกมนะครับโอเค วิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ DFF กับไฟล์ TXD ได้เนี่ยเราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้นอกแฟ้ม Data ก่อนครับถึงจะทำการลงได้นะ ถ้าถามว่าในแฟ้ม TEXDB มีอะไรก็จะเป็นพวกไฟล์ GTA 3 กับ แฟ้ม GTA 3 นะครับไอ้ตรงนี้ผมก็เกริ่นกันทุกคลิปนะครับว่า ถ้าเกิดใครไม่มีไฟล์ GTA 3.img เนี่ยผมก็ได้เคย สอน ลงคลิปสอนดึงไฟล์ GTA 3 ไว้แล้วแหละก็หาดูในช่องผมนะถ้าเกิดใครไม่อยากหาก็แนะนำนะครับว่ากดให้กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปผมนะผมก็จะแปะ ลิงก์เอาไว้นะครับผมโอเคจะได้สะดวกในการหานะ สำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมก็โอเคนะไปดึงมา ให้พิธีเรียบร้อยแล้วนะโอเคจากนั้นก็ให้เรากดย้อนกลับมาจากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งรองสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเอง พอเลือกเสร็จก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับที่มีจุด2จุดนะครับมันก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับเราจะต้องกดแฟ้มตรงนี้นะถ้าเรากด ปุ่มย้อนกลับของโทรศัพท์เนี่ยมันจะออกไปมันจะออกข้าม หน้า Data ออกไปเลยนะครับ โอเคนะก็กดไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ กดไปอีก พอมาถึงหน้าแบบนี้ก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดเหมือนเดิมนะครับที่มีจุด2จุด พอกดเสร็จมันก็จะออกมาหน้าแบบนี้จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว จากนั้นก็รอสักครู่นะครับผมก็กำลังย้ายไฟล์อยู่นะ โอเคนะผมก็ย้าย แฟ้ม TXDB ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็ให้เรากดออกจากอันนี้ไปเลยจากนั้นก็เข้าไปที่แอป GTA MG2 นะ กด Open MG ไปครับ จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม TEXDB จากนั้นก็เข้าไปที่จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ GTA 3.img นะครับ พอเลือกเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่าง จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ จุด3จุดที่ขวามือด้านบนสุดนะครับ พอกดเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มที่2นะ จากนั้นก็ให้เรากดเข้าไปที่แฟ้มที่2นะครับก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับ กดไปอีกจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลด จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มGTA MG2 จากนั้นก็ให้เราเลือกไฟล์ DMF นี้ทั้งหมดเลยนะครับจิ้มไปที่ไฟล์ DMF เลยนะ พอจิ้มเสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างปุ่ม select ผมก็กระพริบอยู่นะ ก็รอมาประมวลผลสักครู่นะครับ พอประมวลผลเสร็จแล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่ จุด3จุดที่ขวามือด้านบนสุดนะอีกครั้งนะครับ พอกดเสร็จก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ reboot แล้วก็รอมา reboot ไฟล์สักครู่นะครับผม โอเคนะครับพอ reboot ไฟล์เสร็จก็ให้เรากดออกจากแอปนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราจะต้องย้ายแฟ้ม TEXDB ไปไว้ที่เดิมนะครับถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม TEXDB ไว้ที่เดิมก็อาจจะทำให้ mod นั้นบั๊กบาง mod ก็อาจจะทำให้เกมเด้งนะครับก็แล้วแต่บาง mod นะ โอเคนะให้เราเข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะ จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android ให้เราจากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB นะครับ พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่5นะครับ CUT cut หรือย้ายนั่นเองนั่นแหละ พอเลือกเสร็จก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Data จากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม com.rockstar game GTA SA จากนั้นก็เข้าไปที่ ไฟล์นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มวางได้เลยนะครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับปุ่มสีเขียว ตรงนี้ก็เกริ่นกันทุกรอบนะครับก็อย่าลืมมาย้ายไฟล์กลับมาไว้ที่เดิมล่ะ ก็โอเคนะผมก็ย้ายเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะผมทีนี้ก็เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการลง mod งานประชุมท่านผู้นำนะครับหรือประธานาธิบดีนะ ก็จะเป็นสีสันนะครับของนักการเมือง <laughs> ผู้นำประเทศ ก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ได้กดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe ได้กระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ